สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่องต๋อมแต๋ม ชาแนลนะคะ ทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดนะคะ หนาวค่ะ ต้องห่มผ้า วันนี้ก็จะพามาขอพร ปู่นาคาย่านาคีนะคะ นี่นะคะ สาธุ ปู่นาคาย่านาคี ขอให้ช่องต๋อมแต๋ม ชาแนล ถึงพัน subscribe เร็วๆนะคะ ปู่ ปู่นาคาย่านาคี สาธุ ให้พี่น้อง ชาว YouTube นะคะ ให้พี่น้องชาว YouTube เด้อจากขอพรปู่นำกันเด้อค่ะ สาธุมื้อนี้พามาขอพรนะคะ ขอพรปู่กับย่านะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ผ่านกฎช่อง YouTube ไวๆนะคะ <laughs> ขอพรจากพี่น้อง ขอพรนำกันด้วยค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องต่อมแต้ม Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ